สวัสดีค่ะ แม่แอมค่ะ วันนี้แม่แอมนะคะ จะมาชวนเพื่อนๆสร้างอวตารเล่นกันใน Facebook นะคะ เมื่อวานนี้หน้า Facebook ของแม่แอมนี่เต็มไปด้วยการ์ตูนอวตารเต็มไปหมดเลยนะคะ อวตาร Facebook นะคะก็คือฟีเจอร์นะคะ ที่เราสามารถสร้างแทนตัวเราขึ้นมานะคะ ในรูปแบบการ์ตูนนะคะ โดยอวตารที่เราจะสร้างขึ้นมานี่นะคะ เราสามารถแชร์บนไทม์ไลน์ใน Facebook นะคะ หรือจะตั้งเป็นรูปโปรไฟล์นะคะ หรือจะส่งเป็นสติกเกอร์นะคะ เอาไว้เล่นกับเพื่อนๆนะคะ เพื่อทักทายนะคะ
ขั้นตอนในการสร้างอวตารของเรานะคะ เราก็เข้าไปที่แอป Facebook ของเรานะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ไปกดที่ขีด3ขีดมุมขวาด้านบนนะคะ แล้วเลื่อนลงมาเราก็จะเห็นคำว่าอวตารนะคะ เราก็กดเข้าไปเลยค่ะ พอเข้ามาถึงเนี่ยเขาก็ให้เราเลือกโทนสีผิวนะคะ เราก็เลือกเลย สีของเราเป็นแบบไหนนะคะ เลือกให้เข้ากับเรานะ แล้วก็กดถัดไปค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เขาก็ให้เราเลือกทรงผมนะคะ ทรงผมนี้ก็จะมีทั้งของผมสั้นผมยาวนะคะ ของผู้หญิงของผู้ชายรวมมาในนี้เลย แล้วก็เลือกนะคะ เลือกทรงผมเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ต่อไปก็เลือกสีผมนะคะ นี่สีผมนะคะ หลังจากนั้นก็เลือกรูปหน้านะคะ รูปหน้าของเรานะ หน้าแม่แอมก็จะเรียวๆยาวๆหน่อยนะคะ เราก็ได้รูปหน้าแล้วนะคะ นี่นะคะ รูปหน้านะคะ ได้แล้ว เสร็จหลังจากนั้น ลักษณะผิวค่ะ ลักษณะผิวเนี่ยมันเหมือนถ้าเรามีกระนะคะ มีไฝ ถ้าเราไม่มีนะคะ เราก็ไม่ต้องใส่เนาะ โอเค หลังจากนั้นก็เป็นเลือกรอยเส้นค่ะ รอยเส้นนี่ก็เป็นรอยเส้นบนต่างๆบนใบหน้านะคะ ถ้าเราไม่มีก็ไม่ต้องใส่อีกเช่นกันค่ะ หลังจากนั้นก็ไปเลือกรูปตาเลยค่ะ เรามีรูปตาแบบไหนนะ เลือกให้ตรงกับเราได้เลยนะคะ จะตาเล็กจะตาโตนะคะ มีหมดเลยนะคะ ได้ละ รูปตานะคะ หลังจากนั้นก็เป็นสีของดวงตาค่ะ จะสีน้ำตาลหน่อยนะ หลังจากนั้นก็ไปเลือกการแต่งหน้าค่ะ การแต่งหน้าก็จะมีในส่วนของปัดขนตาแล้วก็แต่งอายไลเนอร์นะ เราก็อาจจัดไปเบาๆนิดนึง ปัดขนตาหน่อยๆเนาะ หลังจากนั้นก็จะมีในส่วนของคิ้วนะคะ เลือกคิ้วค่ะ คิ้วเสร็จแล้วเราก็ไปเลือกสีของคิ้วนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีคำว่าบินดี บินดีนี่เห็นจะเป็นตุ่ม จุดสีแดงๆตรงหน้าผาก ถ้าเราไม่มีเราก็ไม่ต้องใส่นะคะ ผ่านเลย ต่อมาก็จะมาเลือกแว่นตาหรือคอนแทคเลนส์นะคะ ถ้าเราไม่ได้ใส่แว่นอยู่เราก็ไม่ต้องใส่เนาะ อันนี้เป็นสีของแว่นตานะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นจมูกค่ะ เรามาเลือกจมูกของเรา จมูกได้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแหวนจมูกนะคะ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ค่ะ ต่อไปเลือกปากค่ะ ได้ปากแล้ว ต่อไปก็เป็น สีของปากนะคะ เราจะใช้ปากสีอะไรดี สีเบาๆแล้วกันเนาะ ต่อไปเป็น ขนบนใบหน้านะคะ อันนี้น่าจะเป็นของผู้ชายเนาะ เราไม่ต้องเลือกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขนสี หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาเลือกรูปร่างเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นรูปร่างของเรานะคะ ได้มาแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็จะมี ให้เราเลือกเสื้อผ้าต่อได้เลยนะคะ เราจะแต่งกายแบบไหนนะ เลือกอันนี้ละกัน ต่อไปเป็นเครื่องสวมศีรษะนะคะ ก็จะมีหมวก นะคะ เราไม่เลือกเนาะ เราไม่ใส่ หลังจากนั้นก็เป็นต่างหูจะใส่ไหม เราก็ไม่ใส่นะคะ นะ เราเนี่ยพอเราสร้างเสร็จนะคะ เราก็กดปุ่มไปตรงที่เป็นรูป กล้องอะค่ะ อันนี้เราสามารถเทียบกับใบหน้าเราได้ด้วยนะคะ เหมือนไหม ก็พอได้อยู่นะ หลังจากนั้นเราก็ปิดนะคะ ปิดกล้องออกไป แล้วก็กดคำว่าเรียบร้อยค่ะ เขาก็กำลังอัปโหลดอยู่นะ นี่นะคะ รูปที่เราสร้างขึ้นมานะคะ ใช้อวตารของคุณแสดงความคิดเห็นได้ด้วยนะคะ เป็นสติกเกอร์นะ กดถัดไปค่ะ พอมาถึงนี้เขาก็ให้เลือกท่าโพสนะคะ ว่าเราจะโพสท่าไหนนะ มีประมาณนี้ 3 โพส ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะแม่แอมเลือกอันนี้ดีกว่าเนาะ เขาก็ถามว่าเราจะแชร์ไปยังฟีดไหม ถ้าเรายังไม่แชร์เราก็กดข้ามนะคะทีนี้เรามาดูนะคะว่า เมนู 3 อันด้านบนเนี่ยมีอะไรบ้าง ตรงนี้นะคะ ถ้ากดเข้าไปเขาก็จะถามเราว่าเราจะแชร์ไปยังฟีดไหม หรือว่าจะใช้เป็นรูปโปรไฟล์นะคะ หรืออันที่2นะคะ อันนี้เขาก็จะโชว์ว่ารูปของเราเนี่ยเป็นสติกเกอร์ทั้งรูปอวตารที่เราสร้างมาทั้งหมดเนี่ย ก็จะเป็นสติกเกอร์ทั้งหมดของเรานะคะ ตรงนี้นะ นี่เลยเราสามารถใช้ได้หมดเลยนะคะ กลับไปตรงนี้นะคะ ปุ่มข้างล่างเป็นรูปดินสอ อันนี้คือเราสามารถเข้ามาแก้ไขได้อีกทีนะคะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่พอใจเนาะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ การสร้างอวตารใน Facebook ของเราไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง Note and Not สายวันนะ Family ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย